นิดนึง
บอกให้เราก่อน
ครับแมงตาทอง Channel ครับตอนนี้แมงตาทองพามาดูลุงพล
ครับก็ต้องบอกกันนะครับว่า
ป้าแตนทนายตั้มกำลังแถลงข่าวนะครับ
ที่เรามากันนะครับมาในวันนี้แล้วก็อีก2คืนหรือ3คืนเนี่ยนะครับที่มากับลุงพลป้าแตนแล้วก็เหล่ายูทูบเบอร์แล้วก็มี FC มาด้วยนะครับกิจกรรมของเราเนี่ยคือเราตั้งใจที่จะมาพักผ่อนแล้วก็มาทำบุญนะครับก็ที่เรา plan ไว้เนี่ยว่าเดี๋ยวเราจะมีการไปพรุ่งนี้เราจะมีการไปแจกทุนการศึกษาให้กับน้องๆที่โรงเรียนแถวๆนี้นะครับโดยมอบทุนการศึกษาแล้วก็ มอบอุปกรณ์การเรียนแล้วก็อุปกรณ์กีฬาให้กับเด็กๆนะครับ
พี่ตั้มครับคือมีคนตั้งข้อสงสัยว่าทำไมต้อง มีการเชิญลุงพลออกนอกพื้นที่ช่วงที่พี่อัจฉริยะมาพอดี
ไม่ได้เกี่ยวเขาเลยอันนี้เรามาพักผ่อนกันนะครับส่วนเขา
คือเราวางแผนไว้นานแล้วใช่ไหม
ไม่ได้วางแผนไว้นานครับคือผมได้เสร็จผมก็ถามลุงพลว่างไหมถ้าลุงพลว่างเราก็มาเลยนะครับไม่ได้มีเกี่ยวอะไรกับใครเลยเรามาเนี่ยเราต้องการที่จะมาพักผ่อน
ขอโทษครับ
นะครับ
คือตรงนี้เราตกลงรับทำคดีให้ลุงพลยังครับหรือว่า เรารับเพราะความสงสารว่าเรามีปัญหากับ
เอาทีนี้ครับเราผมตอบให้เลยแล้วกันนะครับไหนๆวันนี้สื่อมวลชนแล้วก็ยูทูบเบอร์มากันเยอะแล้วนะครับตกลงเนี่ยผมเนี่ยรับเป็นทนายให้กับลุงพลในคดีน้องชมพู่นะครับ
คนคนหนึ่ง มีเหตุผลนะครับ
แปลว่าเข้าเงื่อนไขทั้งหมด3เงื่อนไขที่วางไว้แล้ว
ก็คือตอนนี้นะครับเท่าที่ผมประเมินทุกอย่างดูเนี่ยคือผมพร้อมที่จะเป็นทนายให้กับลุงพลแล้วนะครับก็ครบทุกอย่างที่ผมคิดไว้แล้วแหละว่าจะต้องทำอะไรยังไงบ้างครับ
อะไรคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้ตัดสินใจเป็นทนาย
ไม่มีอะไรจุดเปลี่ยนเลยครับแต่ว่าคือเรื่องนี้มันอยู่ที่ตัดสินใจของผมว่าจะเมื่อไหร่เท่านั้นเองนะครับเมื่อผมได้ข้อมูลทุกอย่างเพียงพอแล้วเนี่ยนะครับผมก็ตัดสินใจนะครับ
เกี่ยวกับมายืนปักธงตรงข้ามกับพี่อัจฉริยะหรือเปล่าครับ
เพราะว่ามันทางกระแสโซเชียลเขามองว่าเป็นเคยเป็นมีปัญหากันตรงนี้ครับ
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวครับที่ผมบอกตั้งแต่ต้นเนี่ยนะครับคือนักข่าวก็พยายามที่จะจับมาโยงมาถามเนี่ยนะครับแล้วทุกครั้งผมก็พยายามที่จะปฏิเสธไม่อยากจะสัมภาษณ์ถึงนะครับเพราะว่าผมมาทำเนี่ยผมมาทำคดีนะครับวันนี้ก็พยายามที่จะมาถามถึงเรื่องนี้อีกนะครับคือ วันนี้เราต้องการมาเนี่ยเราต้องการมาพักผ่อนแล้วก็มาทำบุญกันนะครับนะแต่วันนี้ไหนๆจะถามผมแล้วเรื่องเกี่ยวว่าผมจะรับเป็นทนายหรือเปล่านะครับผมก็ตอบให้เลยนี่ลุงพลก็เพิ่งจะทราบเนี่ยผมก็ไม่ได้บอกลุงพลก่อนนะครับก็ทราบพร้อมกับทุกคนนะครับ
ในฐานะที่เราเป็นทนาย
เล่นไหม
เรื่องพยานหลักฐานนะตรงนี้อะค่ะที่จะมีกระแสการออกหมายจับ เดือนข้างหน้าหรือเรายังกังวลกัน
ผมไม่เคยกังวลเลยครับอย่างกระแสออกหมายจับมาเนี่ยที่มาบอกว่าจับวันที่15กุมภาแล้วมาเลื่อนไปวันที่เดือนเมษายนนะครับ คือมันไร้สาระมากคือที่ผมบอกว่าไร้สาระคืออะไรเวลาตำรวจเขาจะออกหมายจับใครเขาไม่ตั้งป้อมนานขนาดนี้หรอกครับนะแล้วเขาก็จะไม่บอกใครหรอกถ้าเขาจะออกหมายจับจริงๆคือเขาทำตัดสินใจประชุมกันคืนนั้นนะครับไปขอออกหมายจับวันรุ่งขึ้นมาจับเลยตอนเช้าไม่มีใครตั้งป้อม รู้ล่วงหน้าขนาดนั้นนะครับ
ตรงนี้เรามีข้อมูลเกี่ยวกับไทม์ไลน์ของลุงพลหรือพยานแวดล้อมอะไรของลุงพลเพียงพอยังครับ
ก็เพียงพอให้ผมตัดสินใจได้แล้วนะครับ
เพราะวันนั้นเห็นอันนี้ขอโทษนะวันนั้นผมเห็นว่าไปออกรายการกับพี่หนุ่มกรรชัยแล้วพอพี่หนุ่มพูดเกี่ยวเรื่องไทม์ไลน์เห็นทนายตั้มจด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 
ใช่ครับมันก็ต้องเก็บข้อมูลคือที่ตอนนั้นจดของคุณหนุ่มเนี่ยคือ คุณหนุ่มเขาถามยาวผมก็ต้องจดไว้ว่าเขาถามว่าอะไรบ้าง1 2 3นะครับไม่งั้นเดี๋ยวตอบไปแล้วเดี๋ยวผมพูดเป็นคนพูดยาวด้วยเดี๋ยวจะลืมว่าเขาถามอะไรบ้างนะครับ
จากการ
มันก็แน่นอนอยู่แล้วครับนะครับจากการที่ไปตรวจสอบอะไรทุกอย่างเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าผมจะไม่อยู่ในเหตุการณ์นะครับแต่ว่าผมก็ได้คุยกับลุงพลป้าแตนนะครับแล้วทั้งสองท่านเนี่ยเขาก็ไว้วางใจให้ผมนะครับอยากให้ผมเป็นทนายในคดีน้องชมพู่ถ้าเกิดว่าถูกดำเนินคดีนะครับผมก็พร้อมนะครับแล้วก็ พยานอะไรต่างๆเนี่ยผมก็ได้มาจากหลายๆคนที่ช่วยกันให้เบาะแสแล้วแหละถึงแม้ผมจะเข้ามาในคดีทีหลังนะครับแต่ผมก็รู้แล้วคือ บางคนเนี่ยไม่เข้าใจอาจจะคิดว่าไอ้หลักฐานอะไรต่างๆเนี่ยเอามาให้ผมทุกอันเนี่ยบางอันผมก็ตัดทิ้งผมดูแค่ไม่กี่อย่างนั่นเองนะครับในการตัดสินใจ
ขออนุญาตถามในส่วนของทางที่ทนายตั้มเนี่ยได้
ครับ
รับปากแล้วว่าจะเป็น
ก็รู้สึกดีใจครับที่ทางทนายตั้มท่านรับหน้าที่ เป็นทนายให้นะถ้าเกิดว่ามี จริงๆแล้วถ้าเจ้าหน้าที่เขาสงสัยในตัวผมนะ ก็ มีหมายเรียกเชิญผมไปก็ได้เพราะว่าผมก็ มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งอยู่ก็ให้ความร่วมมือตลอด ไม่ได้มีปัญหา
ในส่วนนี้เราตรงนี้ทางพระอาจารย์พลก็บอกว่า อยากให้เวลาลุงพูดอะไรก็แบบว่าให้มีสติแล้วก็พูดให้น้อยลงเพราะว่าลุงพลก็เป็น ศิษย์ของพระอาจารย์พลเวลาพูดลุงพลพูดอะไรไปก็จะย้อนกลับไปหาพระอาจารย์พลตรงนี้เรา มีความคิดยังไง
คือผมว่ามันมีคนพยายามโยงผมกับพระอาจารย์พลให้เป็นลูกศิษย์ลูกหาผมจริงๆแล้วผมก็นับถือพระพุทธศาสนาอยู่แล้วพระอาจารย์พลก็เป็นพระอีกวัดหนึ่งที่ผมได้มีโอกาสได้ไปกราบนมัสการท่าน
คือไม่ได้เป็นลูกศิษย์โดยตรง
ครับไม่ได้เป็นลูกศิษย์โดยตรงครับ
เขาถามป้าแตนนะเกี่ยวกับเรื่องบัญชีบริจาคป้าแตนตอนนี้ก็คือมันก็มีแบบว่า พวกแฟนคลับที่เขาโอนมาหรือว่า FC ที่เขาโอนมาแล้วเขาก็อยากได้เงินคืนป้าแตนบอกว่าวันนั้นป้าแตนบอกว่า ให้ส่งหลักฐานสลิปมาเดี๋ยวจะโอนคืนแต่เขาก็มีการส่งมาทาง inbox ทางข้อความทางไลน์แต่เขาทางป้าแตนเนี่ยก็ไม่ได้มีการเปิดอ่านเลยว่าแบบ โอนเงินคืนไปตรงนี้เรามีความคิดยังไงครับผม
ป้าก็ยังไม่เห็นเงินเลย
เขาส่งมาทางข้อความครับ
ข้อความไม่ไลน์ของป้าไม่มีลุงมีไหม
เขาบอกไม่มีการเปิดอ่าน
ชื่อเดี๋ยวนะที่นักข่าวไปถามมานี่ชื่ออะไรครับถ้าเกิดว่ารู้ชื่อเราจะได้ไปดูว่าเขาโอนมาจริงไหม
ใช่เพราะเรามี
ถ้าโอนมาจริงไว้เราก็โอนคืนให้
statement หมดแล้วก็เช็คบัญชีอะไรเรียบร้อย
เขาส่งมาทางข้อความด้วยไม่ทางไลน์
คืออย่างนี้นะครับ บัญชีที่ทางที่เขาติดต่อว่าอยากได้เงินคืนมันเป็นบัญชีไหน นะครับถ้าเป็นบัญชีที่ทำศาลาวัดสำนักสงฆ์ภูหลวงใช่ไหมครับอันนี้เราก็ได้สร้างไปแล้ว ส่วนเป็นบัญชีที่เป็นสร้างปู่ปาริจิตนาคราชอันนี้เราก็ได้ลงมือทำแล้วนะครับการบริจาคบางทีมันไม่ควรที่จะมีการ เรียกกลับคืนด้วยซ้ำไปแต่ถ้าเป็นบัญชีของป้าแตนที่ว่ามีการไปโพสต์อันนั้นเรายินดีที่จะคืนให้ถ้ามีใครโอนเข้ามานะครับยินดีมอบให้หมดเลย
ก็
นะครับ
มันมีบัญชีหนึ่งที่ว่าเขา
ก็เอาบัญชีนั้นมาได้แล้วก็มีสลิป
โอนมา 9,999 บาทแล้วก็คือให้ลุงมา
ค่ะ
ซื้อเสาไฟฟ้า โอนมาให้นะแต่พอดีวันนั้นน่ะมีการไฟฟ้าเขามาลงเสาให้ฟรีแล้วเขาก็เลยบอกอยากได้เงินคืนเพราะว่ามันผิดวัตถุประสงค์อะไรแบบนี้ครับ
เอาอย่างนี้ครับเดี๋ยวผมจะให้ทางลุงพลไปตรวจสอบแล้วกันนะครับว่าไอ้ที่โอนมา
เดี๋ยวนะ
9,999 บาทเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเขาจะโอนมาในเรื่องอะไรนะครับแล้วสมมติว่าถ้าเขาอยากจะได้คืนจริงๆนะครับถ้าอย่างนั้นก็คงจะไม่มีปัญหานะครับแต่ขอให้เอาหลักฐานมานิดนึง
แล้วมันก็มีอีกคน
นะครับ
300,000 เขาก็อยากได้คืน
คน
ใคร
สามแสนสามแสนอะไร
300,000 เนี่ยใครอ่ะ
100,000
เป็นรู้สึกจะเป็นเจ้าของกิจการอะไรนี่แหละ
สามแสนอะไร
แต่ก็ต้องมีใบสลิปมานะว่า300,000อ่ะ
อาหารทะเล
เขา
เพราะในบัญชีไม่มีโอนจ้ะ
แจ้งมาว่าโอนมาเท่าไหร่เงินก็คือเราพร้อมที่จะโอนคืน
โอเค ใช่ค่ะ
อันนี้ยืนยันเรื่องบัญชีนะครับถ้าเป็นบัญชีที่มีการโพสต์ล่าสุดเรายืนยันคืนให้นะครับส่วนถ้าเป็นบัญชีทำสำนักสงฆ์ภูหลวงที่ผมพูดไปก็คือเราได้ลงมือทำไปแล้วนะครับมันก็คงคืนให้ไม่ได้ถ้าเป็นการคืนก็ต้องคืนให้หมดทุกคน นะครับเพราะการใช้สิทธิ์พวกนี้มันก็ต้องให้ทุกคน ถ้าเป็นบัญชีสร้างปู่อย่างที่ผมบอกก็คือ เราได้ลงมือทำไปแล้วนะครับ
แล้วถ้ามันไม่ผิดวัตถุประสงค์ที่เขาให้มานะครับมันก็เขาใช้เงินไปแล้วแล้วจะทำยังไง
ครับใช่ใช่ครับ
ตัวนี้ของถามป้าแตนหน่อยก็คือว่าที่เขาบอกว่ามันไม่ผิดกฎหมายแต่ว่าในเรื่องของการอะไรแบบนี้เขาบอกว่าความรู้สึกผิดอะไรแบบนี้เรามีความคิดไงถ้าเราคือว่าเรายังไม่ผิดบัญชี
ก็ป้าก็แจ้งเขาแล้วนะคะตั้งแต่วันแรกที่ ให้กับที่ไอ้สน ใช่ไหม ถ้าคุณมีความประสงค์จะเอาคืนเอาสลิปมาแล้วก็โอนให้
เขาบอกเขาส่งมาทางข้อความแล้ว
ก็งั้นก็ให้เขาส่งมาทางพี่ติแล้วพี่ติยื่นใบเสร็จมาให้ป้านะคะเอาสลิป
แต่มันไม่มีการอ่าน
เอาอย่างเงี้ย
มาแล้วป้าคืนให้
รู้สึกว่าติอาจจะมีข้อมูลดีนะติเป็นคนประสานให้หน่อยแล้วกันว่าคนไหนที่บอกว่าเอาเงินมาให้ไอ้ที่เรื่องที่ปิดบัญชีถูกไหมที่ปิดบัญชีไปอะว่าโอนเงินให้สำคัญผิดหรือว่าเรื่องอะไรยังไงอะแล้วมาประสานกันทางนี้
ค่ะ ใช่ จ้ะ ใช่แล้วเอาใบเสร็จมาให้ป้าแล้วสลิปเขา
นะเพราะว่าเธอมาบอกเป็นไม่มีตัวตนอย่างเงี้ยมันก็เราก็ไม่รู้จะไปใครยังไงอะนะ
ณตอนนี้คดีได้มีการ
ยังไม่ได้ปิด
อันนี้เรา
หมายถึงบัญชีที่
ใช่ค่ะที่เขาโพสต์อ้าง
ก็คืออย่างนี้มันก็
ก็เหมือนที่ทนาย
มันก็เหมือนกับที่ทนายเขาแนะนำว่าถ้าอยากได้คืนก็คือจะต้องไปแบบฟ้องร้องเอาหรือเปล่า
นี่เขาไม่ได้ว่า
อันนี้ใครพูด
ใครพูดใครพูดใช่ไหม
ทนายออกมา
วันยืนฟังอยู่
ทนายไม่เคยพูดว่าให้ฟ้องร้อง ขอให้มีหลักฐาน
นำสลิปมา
หลักฐานการโอน
เลขบัญชีตรงกันชื่อตรงกัน
เราจะไม่ตัดปัญหา
ใช่ค่ะ
คือมันเป็นบัญชีลูกค้าธกสเป็นลูกค้าธกสที่ปิดได้ปิดได้เปิด
แล้วตอนนี้ยังมียอดโอนเข้ามาไหมครับ
ก็ไม่มีนะคะมีอยู่ นะ95 สตางค์
29 สตางค์
แล้วพี่ติโอนล่าสุดเท่าไหร่
29 สตางค์พี่ไปทำได้ยังไง29 สตางค์
มันมีเศษอยู่แค่นั้น
ไม่น่าเชื่อนะ
25 สตางค์กับ50 สตางค์
มีการอัปเดตสมุดหรือยัง
ก็ไปเอา statement มาแล้วนะคะทนาย
โอน29 ตังค์
เขาจะเปิดเผย
อยู่ที่บ้านนะจ้ะเพราะทุกอย่างป้า
จำได้
ไอ ไม่ได้ดูเลยค่ะ statement มาแล้วก็ ให้ทนาย ดำเนินเรื่องตรงนี้ไป โอเคนะคะเมื่อวานสัมภาษณ์กันเต็มเลยแกก็พูดซะยาวนะไม่อยากต่อให้
เอามีเรื่องอื่นอีกไหมนอกจากเรื่อง
มีอะไรไหม ณตอนนี้เรายังมีความกังวล
ก็ไม่ได้กังวลครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยทางผมเองก็ได้ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่มาโดยตลอดเราก็ไม่ได้มีการหลบหนีไปที่ไหน
มีความกังวลเกี่ยวกับยุทธการของคุณอัจฉริยะบ้างไหม
ยุทธการอะไรครับยุทธการ
ยุทธการอะไร
เขาใช้คำว่ายุทธการครับปีกพญานาค
มีแต่ยุทธการ
พญานาคมีปีกแล้วครับ
ส่วนของทนายตั้มก็ยุทธการ
ผมเห็นมีแต่พญานาคเนี่ยนะครับปราบกิ้งกือนะครับ ไม่เห็นจะมีอะไรเลยนะครับ วันนี้ไปก็เจอพี่สมเกียรติไปก็ตอบเขาไม่ได้ก็บอกแล้วครับว่าทนายกับทนายเนี่ยความรู้มันต่างกันนะครับ มาเล่นเรื่องอะไรไม่รู้ไร้สาระนะครับ เดี๋ยวเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมจะบอกว่าแฟนวันนี้เนี่ยทำยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยหลังจากแถลงข่าวกับพี่ๆนักข่าวพี่ยูทูบเบอร์เสร็จเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะมีปาร์ตี้หมูกระทะกันนะครับ ระหว่าง FC แล้วก็ยูทูบเบอร์ทุกคนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยตอนหัวค่ำเนี่ยเราก็จะมีการคุยเปิดใจเอาผมลุงพลป้าแตนกับ FC นะครับก็คือให้พี่ๆยูทูบเบอร์เนี่ยนะครับที่มีช่องของตัวเองเนี่ยถามเอาคำถามจาก ในการไลฟ์สดนะครับ มาถามได้เลยเดี๋ยว ถ้าเกิดว่าไม่ใช่เรื่องคดีนะครับ เราคุยได้ทุกเรื่อง นะครับ
นิดนึงครับลุงพลมีการได้พูดคุยเจรจา
ข้างในนี่
เรื่อง
ห้องเทนี้คงยังว่างอยู่
พี่จูนผมเคยโทรศัพท์ถามพี่จูนนะว่าได้มีการโพสต์บัญชีไหมเพราะว่า ครั้งก่อน
เพราะพอดีมีกิจกรรมมอบไปให้โรงเรียน
พี่จูนเองที่มีการโพสต์ ก็
ก็อยากให้พี่ อัดคลิปหยุดนะ และเป็นเรื่องเข้าผู้สูงอายุ
การกล่าวพาดพิงถึงหัวใจพญานาคที่ซื้อให้ออกมา ไม่แน่ใจว่าหมายถึงอะไรนะ
พี่จูนไม่ได้ซื้อนะครับพี่จูนรับเป็นเจ้าภาพ
ยูทูบดัง
ในการ มอบ หัวใจพญานาคหัวใจปู่บริสุทธิ์ให้
แล้วตอนนี้หัวใจ
ก็อยู่ที่อกปู่
ก็คืออยู่ตรงตัว
ใช่ครับ
ราคาเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่
อันนี้พี่จูนไม่ได้เปิดเผยนะครับ เพราะเขาเป็นเจ้าภาพเราก็ไม่ได้ถามอะไร เดี๋ยวนะครับขอบคุณครับ
จ้ะเคลียร์คิว
ไป
พรุ่งนี้ตอนเช้านะครับ9:30นะเราไปมอบทุนการศึกษาที่โรงเรียนคลองทุเรียน นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะไปวัดนะครับ ไปวัดของหลวงพ่อคูณต่อนะครับ แล้วก็ตอนบ่ายเนี่ยเราอาจจะไปอุดหนุนกับชุมชนที่เขามีการค้าขายกันอยู่แถวนั้นนะครับ ก็ไปดูวิถีชาวบ้านกันนะครับ เพราะเรามาจากมุกดาหารเราลองมาดูที่นี่เขาเป็นยังไงบ้างนะ
วัดอะไร
ใกล้ๆทีเนี้ย
ที่วังน้ำเขียว
วัดอะไรนะ
ที่มีรูปปั้น
ใกล้ๆตรงนี้แหละเดี๋ยวพรุ่งนี้เอางี้พรุ่งนี้สตาร์ทที่นี่9 โมงเช้า นะเดี๋ยวเพราะเดี๋ยวเราไปโรงเรียนพร้อมกันตอน9 โมงนะครับพี่ๆยูทูบเบอร์ทุกคนนะเดี๋ยวเจอกันแถวๆเนี้ยเอาแล้วเดี๋ยวเราขับนำไปด้วยกัน ใช้เวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมงเนาะถึงไหม
วัดเขาภูหลวงครับอยู่ใกล้
โอเค
วัดเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะอำเภอ
อันนี้ของใครในฝากผมไว้เนี่ย PSG New ของใครครับพี่ เออ สองขึ้นก่อน สองขึ้นก่อน